พาดผ้าลงไปถึงปลายจมูก แล้วก็ลูบถอยหลังมาหนึ่งครั้ง ทำสามครั้งนะ สองครั้ง สามครั้ง หน้าผากเขาจะเกลี้ยง แล้วก็เอามือเนี่ยซองกับผ้า แล้วก็มายืนฝั่งซ้าย เอานิ้วมือจกตาอย่างนี้ แล้วก็ลูบลงสามครั้ง สอง สาม แล้วก็ลูบคอมา ลูบจากคอนี้มาแล้วก็เปลี่ยนมือ พอเปลี่ยนมือเสร็จก็เอามือเนี้ยเอียงตัวมาก็มาลูบตาเหมือนเดิม แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ลูบคอมา เสร็จแล้วก็มาพับอันนี้พาดตาไว้ แล้วก็นวดขมับ ดูนะฮะ นวดขมับก็วนสามครั้ง ซ้ายสามครั้ง ขวาสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วเราก็จับไหล่ ไหล่นี่มันจะมีรูไหล่อยู่ตรงนี้ เราก็นวดแบบนี้ แขกเขาจะสบายใจ ลองถามเขาดู เอานิ้วมือเรานี่ลงไปตรงเส้นโลหิต
ตี
จักจี้นี่นะ อันนี้เราไปกดจั๊กจี้เขาดูนะ อันนี้เราหาเราทำเราจริงๆเรานวดให้เขาได้ เขาไม่ชอบจั๊กจี้ เราก็นวดอย่างนี้ นวดอย่างนี้ แล้วก็เหยียดแขนตรง ดูนะฮะ เราจับแขนแบบนี้ เอามือเรานี่จับกับมือแขกอย่างนี้ แล้วก็เอามือซ้ายนี่นวดแขนอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นวดออกมาเขาจะมีแรงมาก แล้วก็ถอยออกมาอย่างนี้ พอมาถึงปลายนิ้วมือเราหงายมือเขาขึ้นนะ หงายมือเขาขึ้นแล้วเอานิ้วก้อยนี่สอดกับนิ้วก้อย นิ้วก้อยฝั่งซ้ายสอดกับนิ้วหัวแม่มือ แล้วก็ย้ำแมว เขาเรียกย้ำแมว อันนี้ ย้ำแมวนี่จะย้ำกี่ครั้งก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ได้ นี่ย้ำแมว พอย้ำแมวเสร็จเราก็มาฤาษีดัดไอ้หงเหินนี่ พอมาฤาษีหงเหินนี่เขาก็กดปลายนิ้วมือลงนิดนึง เราก็จะดันจากตรงนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาปลาย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มาปลายนิ้วมือ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม มานิ้วกลาง แล้วก็ฤาษีดัดตนนิดนึง แล้วก็จับขยะออกอย่างนี้ ดึงให้เขาตึง ให้เขามีแรง เสร็จแล้วก็ดึง เขาเรียกอะไรนะ กึก นี่ กึก ดึงนิ้วมือนี่ เอาตรงนิ้วกลางเนี่ยใส่กับนิ้วมือ แล้วก็ดึง มันจะดัง เนี่ย พอเสร็จแล้วก็เดินทางกลับมาทางเก่า นวดมา นวดมาทางนี้ ก็เช่นเดียวกัน มาทางนี้ก็เอามือซ้ายจับกับนิ้วมือของแขก กันเขาจะจับล่วงเกินเราด้วย ถ้าเป็นฝ่ายหญิงนะ ก็ดึงให้ตึงแล้วขยำอย่างนี้
เออ จับครับ
เราต้องล็อกเอาไว้ ล็อกมือไว้ ทำอย่างนั้น ถ้าผู้หญิงไปทำแล้วมือเขาดิ้นได้ เราก็ล็อกมือเขาไว้ก่อน แล้วก็ขยำนี่ อันนี้เป็นสูตรห้องแอร์นะครับ เพราะว่าตัดแล้วต้องบริการให้ทุกครั้ง แล้วก็ทำอย่างที่บอก ย้ำแมว วิธีย้ำแมวก็เอานิ้วก้อยใส่เอาหัวแม่มือ นิ้วก้อยใส่กับนิ้วก้อย แล้วก็เอาหัวแม่มือเราเนี่ยสองอันเนี่ยย้ำ เขาเรียกย้ำแมว เขาจะมีแรงมากลองถามแขกดูก็ได้ลองถามดูมีแรงไหมถามดู
แห้งบ่ครับ
สบายบ่
สบาย
นั่นแขกเขาจะบอกงั้นเลยทุกคน
สบายสบายดี
แล้วก็ย้ำแล้วก็ดัดตน หงเหิน ตอนที่หงเหินนี่ไม่ใช่ว่าจับมือไปหักอย่างนี้นะต้องไล่จากโคนนิ้วมือไปแล้วก็พอถึงปลายก็กึบ ไล่จากโคนแล้วก็ถึงปลายนิ้วมือก็กดลงนิดนึง กดลงนิดนึงแล้วก็ดึง อันนี้เป็นสูตรห้องแอร์นะจำไว้นะอย่าให้เกิน ชั่วโมงละ80 บาทถ้าเราคิด ถ้าทำ45 นาทีเราก็คิด80 100นี่เราก็มาดูตอนตรงท้ายทอยนี่ตรงหัวนี่ สูตรห้องแอร์เราจะทำมืออย่างนี้วาง เอามือประสานให้ตรงกัน แล้วก็วางตรงหัวนี่วางอย่างนี้ดูนะ แล้วก็เดิน ทำให้เขาดูอย่างนี้ ว่ามีแรงแล้วนะครับแล้วก็ลูดลงแล้วก็ซองคอ เอามือเนี่ยใส่กับผ้า ซองคอแบบนี้แล้วก็นวดท้ายทอยให้เขานิดนึง แล้วก็เอาหัวไหล่เราเนี่ยดันกระท้องแล้วก็ดัน เขาจะมีแรงมากเลย แขกจะมีแรงมากจะสบายหัวดี เนี่ย พอเสร็จแล้วก็เอนเก้าอี้ขึ้น ให้ผ้าคลุมเขาอยู่อย่างเงี้ย เอนเก้าอี้ขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายเรามาดูตรงนี้เอาผ้าขนหนูเนี่ยเป็นผ้าเย็นใช่ไหมเราก็วางไว้ แล้วก็เอามือเนี่ยอย่างนี้ดูนะฮะ จับตรงท้ายทอยตรงขมับ นิ้วชี้ให้อยู่ตรงขมับแล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็นวดแล้วก็ดันขึ้นข้างบนนิดนึง หมุนหมุนหมุนมือหน่อยแล้วก็ดันขึ้น หมุนหมุนมือหน่อยแล้วก็กดลง แล้วก็ดันหลังทีนี้ดูนะการดันหลังเนี่ยเอามือดันอย่างนี้แล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นคนนวดผู้หญิงก็กำมือให้แน่นแล้วก็ให้ตรงกลางมันโผล่ กำมือให้แน่นแล้วให้ตรงกลางมันโผล่แล้วก็ทำอย่างนี้ ไม่เป็นไรมันไม่ล้มหรอกแล้วก็เอามือดันอย่างนี้ ดันอย่างนี้ถ้าเราเอามือดันนิ้วมือเราไม่พอแรงมือไม่พอ งัดอย่างนี้คนข้างหลังแข็ง พอเสร็จแล้วก็จับแขนเขาดันมาข้างหลังอย่างนี้ดูนะฮะ อันนี้เอาหัวเข่าดันตรงนี้กันเก้าอี้หงายนิดนึงยกค่อยๆยก ยกปื๊ดขึ้นอย่างนี้ มีแรง
สบาย
ยกขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าเราไม่ใช่กระชากพรวดเลยนะค่อยๆดันขึ้นทางนี้ก็ดึงมา อืดสองทีแล้วก็เอานี้มอบลงแล้วก็กดแขนเขาลงนี้ แล้วก็วางแขนลงเบาๆแล้วก็สับ ทำอย่างนี้แล้วก็ถ้าเขาบอกว่าเอา knock down ไหม knock down เราก็ทำอย่างนี้ ขยายเส้นคอ มันจะดังก๊อบเลยนะ เขาเรียก knock down
นี่น็อกดาวน์นะเนี่ย
เสร็จแล้วครับสิ่ง
โอ้สบายเนาะ
นั่น อันนี้คือสูตรห้องแอร์ เสร็จแล้วครับ